ค่ะ วิธีการเก็บ อ่า เกสรนะคะ เกสรโชคเก้าชั้นนะคะ เราก็จะทำการแบบนี้นะคะ ก็จะใช้พู่กันนะคะ แล้วก็ อ่ะ มีถุงหนึ่งใบนะคะ อ่า เราก็จะทำวิธีการแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็เราจะทำการ อ่า ตัด เก็บไปเลยนะคะ ตัดเลย นี่นะคะ เราก็จะได้ เราก็จะเก็บไว้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ อ่ะ ให้ได้รับความ ความชื้นความเย็นนะคะ เราจะ จะไปใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเกิดว่าเรามีต้นอื่นนะคะ ถ้าเราอยากจะเก็บรวมกันนะคะ เราก็จะได้ อ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็สามารถเก็บได้นะคะ จะใส่รวมกันเลยก็ได้นะคะ